พรดีๆที่คุณกำลังจะได้รับเร็วๆนี้ค่ะ คุณจะได้พบเจอคนเก่าเพื่อนเก่า หรือคนที่มีความรู้สึกดีๆแบบเก่าๆนะคะ คุณจะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะคะ The Magician คุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ คุณคิดหวังสิ่งใดสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ คุณจะได้รับและมันได้รับเกินคาด เกินกว่าที่คุณคิดไว้ เรื่องใดที่เคยขัดแย้งบาดหมางกับใครนะคะ โดยเฉพาะคนเก่าเพื่อนเก่าหรือแม้กระทั่งคนรักเก่าหรือญาติพี่น้องนะคะ ในครั้งหลังในอดีตนะคะ คุณจะได้เชื่อมสัมพันธ์ คุณจะได้พบเจอ คุณจะได้พูดคุย โดยที่คุณไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดสิ่งนี้เหตุการณ์นี้ได้นะคะ คุณจะมีความสุขนะคะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ จากความขัดแย้งอะไรก็แล้วแต่ คุณจะให้อภัย คุณจะสงบ คุณจะปล่อยวาง คุณจะมีความสุขแบบที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยนะคะ เหมือนคุณปลดล็อก เหมือนคุณปลดล็อกอะไรในใจนะคะ The Magician ออกมาบอกว่าสิ่งที่คุณไม่คิด สิ่งที่คุณไม่หวังนะคะ มันกลับเกิดขึ้นจริง มันเกิดขึ้นตามที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังนะคะ มันจะเกิดขึ้นตามที่คุณปรารถนา และที่สำคัญคือมันดีเกินคาด มันได้เกินคาด มันมาอย่างเหลือเชื่อ อย่างที่คุณไม่เคยคาดคิดว่าคุณจะได้รับขนาดนี้ ขอให้คุณรับพลังงานความสุขความโชคดีนี้ไปนะคะ